มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานกีฬาสานสัมพันธ์พี่น้องหรือกีฬาพยอมเกมนั่นเองค่ะสำหรับครั้งนี้เราเก็บภาพบรรยากาศในการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละคณะมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ว่าคณะไหนจะทำการโชว์ได้ประทับใจกรรมการนั้นไปดูกันเลยค่ะ
คณะเทคนิคการแพทย์ขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน ตะวันรุ่งทุ่งรังสิต
หลังจากไปดู4คณะแรกกันไปแล้ว เรายังมีอีกหลายคณะเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละคณะถือว่างัดที่เด็ดมาโชว์อย่างแน่นอน แต่จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ
สิ้นเสียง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 พร้อมกัน 1 2 3 4
นับว่ากีฬาพยอมเกมถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนๆภายในคณะและต่างคณะ นอกจากนี้ยังทำให้เพื่อนๆได้รู้จักการทำงานเป็นทีมอีกด้วย เราไปถามเพื่อนๆแต่ละคณะกันค่ะ ว่าหลังจากแข่งไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
พวกเราคณะบริหารธุรกิจสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็คิดว่าเราจะทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ตามแต่ค่ะกีฬาค่ะ
กีฬาต้องมีแพ้ต้องมีชนะเป็น
ใช่ค่ะ แต่เราก็จะทำให้เต็มที่และให้ดีที่สุดค่ะ
คณะของเราค่ะและมหาวิทยาลัยรังสิต
ใช่ค่ะ
ดำปิดดำปิดดำปีดำปิดปีดำปีดำปิดดำปิดดำปีดำปีดำปิดปีดำปีดำปิดวันนี้ท้องฟ้ามืดมิดวันนี้เรื่องสนิทพวกเราโยกคนละนิดโยกคนละนิดดำปิดดำปี
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะศิลปะและการออกแบบ พวกเราก็เต็มที่มากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเรามาในคอนเซ็ปต์แบบจีนๆค่ะ ก็วันนี้นะคะถึงจะได้ที่เท่าไหร่ไม่สำคัญค่ะเพราะพวกเราเต็มร้อยค่ะ
พวกเรามาจากคณะนิเทศศาสตร์
สนุกมากเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าไม่มีวันลืมครั้งเดียวในชีวิต
เหมือนได้ปลดปล่อยอะค่ะ
มีคิดได้ไงเพราะเราเต็มที่เราสวยมาก
หน้าคุณหนูสวยแค่ไหนที่เราออกมาวันนี้มันเป็นวันพิเศษของเราจริงๆเราออกทุกวันพระ
ใช่ค่ะทุกวันปล่อยผีครับ
เพราะว่าพวกเราเน้นความฮาค่ะ
นิเทศนิเทศ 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 เอ้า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 เอ้ยเอ้ย
พวกเราคณะพยาบาลศาสตร์
วันนี้เต้นเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ มั่นใจค่ะว่าเราต้องได้ที่หนึ่งค่ะ พยาบาลสู้ๆเย้
พยาบาลน่ารักคือตามเวลาเราเล่นพยาบาลใจเย็นเวลาเราเล่นน่ารักน่ารักเย้
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถือว่าแต่ละคณะสุดยอดมากๆเลยทีเดียว เราไปเก็บตกโชว์เล็กๆ น้อยๆของแต่ละคณะกันค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่มหาวิทยาลัยรังสิตจัดขึ้น ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีของเพื่อนๆภายในคณะได้ดีเลยทีเดียวค่ะ